สวัสดีพี่น้องผมทุกคนนะครับ วันนี้จะพาไปเยี่ยมอาจารย์ของผมนะครับ เห็นหน้าตาผมเหมือนคนไม่มีการศึกษานะครับ แต่เป็นผมมีการศึกษาครับ เป็นศิษย์มีครูครับผม ครับพี่น้องวันนี้จะพาไปเยี่ยมอาจารย์ผมครับ ผมเป็นศิษย์มีครูเป็นมีสำนักอยู่ครับผม เบิ่งกระเป๋าผมครับ เบิ่งกระเป๋าผมอีกแล้วครับผม โอ้ยน้องมื้อนี้กระเป๋ากระสอบเพื่อเอาครับผม กระสอบไฮโซขึ้นมานิดหน่อย ข้างในมีอะไร ข้างในมีอะไร เบิ่งครับ เบิ่งพี่น้องนั่นเหล้าอุมันต้องมีครับผมเหล้าอุมันต้องมีครับผมป๊าดครับพี่น้องมื้อนี้สิพาเมียกันกินเหล้าอุครับ <laughs> ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวไปเดินทางกันเลยครับผม เดินทางพร้อมกับผม ไปเลยครับ ตอนนี้ผมก็ถึงสำนักผมแล้วนะครับ นี่คือป้ายสำนักของผมนะครับ BNY Supply นะครับ ผมสอนพี่น้องไม่ใช่ผมแบบโจโลโจโลไปสอนให้พี่น้อง ผมมีเรียนมาก่อนนะครับก่อนจะมาสอนเรื่องเบียร์เรื่องไวน์ครับผม ผมเรียนมาก่อนครับ <laughs> ก่อนจะมาสอนได้ครับผม ครับพี่น้องไปเบิ่งอาจารย์ผมเลยครับผม นี่คือสำนักของผมเลยครับผม ตามเลยครับ สวัสดีพี่น้องผมทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงมหาลัยผมและนี่คืออาจารย์ริสของผมนะครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่มหาลัยผมนี่คืออาจารย์ริสครับเขาเป็นเหมือนเป็นทั้งอาจารย์นะครับเป็นทั้งพ่อเป็นผมเคารพเขาเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งพี่ชายครับ He's my professor. I respect him like my dad, my brother. He's my teacher. He's the Riz ครับผมวันนี้เราจะมาพาอาจารย์นะครับตำจอกครับพี่น้องตำจอกครับ ด้วยเหล้าอู่ของเราครับนี่คือเหล้าอู่นะครับผมอ่ะอาจารย์ตำครับตำครับ
Let's do it.
Not yet.
<coughs> Very good. Very good.
สวัสดีพี่น้องผมทุกคนครับผมมีหม้อแกบครับพี่น้องครับผมแกบนี้ใส่ในเบียร์ไวน์สไปครับใส่ในอุตสาหกรรมเบียร์ก็เฮ็ดเวลาต้มครับมันสิบ่ติดครับผมบ่ติดหม้อนะครับบ่ติดอุปกรณ์ครับผมแต่ว่าผมนี่ใส่ในการเฮ็ดเหล้าอูครับผมในนี่ก็สิมีทั้งยีสต์นะครับผมมีทั้งยีสต์เนาะยีสต์ไวน์นะครับยีสต์เบียร์
Hello again.
แล้วก็ฮอปนะครับในใส่ใน อุตสาหกรรม
Very good. All right.
มี อุปกรณ์นะครับผมพวก
I forget who you are.
spice เนาะ เครื่องเทศครับผมไว้ปรุง
Oh, all right.
เบียร์นะครับปรุงเบียร์กับเหล้านะครับ <laughs> ที่นี่ทำมาทำ
Dave Roseberg does a
เขาเรียก homebrew นะครับเฮ็ดเหล้าเฮ็ดเบียร์กินในที่บ้านนะครับพวกอุปกรณ์เฮ็ดไวน์ครับผม
Okay.
เครื่องน้ำผลไม้นะครับที่เฮ็ดไวน์ได้
Wine bottles, green or clear.
ไอ้เป็นหม้อนะครับเป็นหม้อก็เป็นพวกข้าวนะครับ ที่มาเฮ็ดเบียร์นะครับผมถ้าบ้านเฮาก็สอบละ1,800ถึง2,000นะครับผม
Stand still.
ถ้าบ้านเฮาพัฒนานะครับ กระจายรายได้สู่ชุมชนก็สิดีครับผม อุปกรณ์การทำเบียร์ก็ไวน์นะครับ ถังหมักถังหมักครับผม
That'll get us through Christmas.
อุปกรณ์เสริมนะครับหมายถึงแต่งรสเบียร์ ให้รสนุ่มกลิ่นหอม มีหลายอย่างครับผม นี่ก็เป็นตัว เก็บ เมานะครับผม ครับผม คันประเทศไทยเรานะครับ อยากพัฒนาครับบ่ยากครับผม แก้กฎหมายให้เอื้อต่อการดำรงชีวิตต่อการทำรงธุรกิจครับผม ตราบใดธุรกิจเฮ็ดกันแค่กลุ่มของกลุ่มของพวก กลุ่มคนนะครับมันก็จะรวยกันไปกลุ่มคนคันเงินไปใส่เงินไปอยู่พวกเขาครับคันอยากให้รวยกระจายรายได้เข้าไปครับ ให้ทุกคนในตำบลในหมู่บ้านทุกจังหวัดนี่มีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองครับผม เอาข้าวเอาผลิตภัณฑ์ของเรานี่ มาแปรรูปให้มันได้ครับ
Here, I have a little bit more of that smell. You want to smell?
มันก็จั่งสิแบบกระจายรายได้สู่ชุมชนแต่ให้คนหนุ่มคนสาวนะครับ อยู่บ้านนะครับได้อยู่บ้านแล้วก็ได้พัฒนาชุมชนได้ครับผม ก็สิชุมชนก็สิแข็งแรงนะครับผม ครับผม ถ้าผมทำเบียร์นะครับ เดี๋ยวจะพามาเที่ยวอีกทีหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ ครับ พี่น้องผมทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับ รักพี่น้องผมทุกคนนะครับดูแลด้วยนะครับ สวัสดีครับ